ศกร.ระดับตำบลหนองอิเฒ่าขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้การบริหารงานของนางสุริรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด บุคลากรสกร.ระดับตำบลหนองอิเฒ่าประกอบด้วย 1. นางมาริกา ปมาลเต ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 2. นายธวัชชัยศรีขัดเขาหัวหน้าครูกศน.ตำบล 3. นายวรพัฒน์รุ่งรังสรรค์ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS สกร.ระดับตำบลหนองอิเฒ่าได้จัดทำแผนและรายงานผลในระบบ DMIS อย่างต่อเนื่องและครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล สกร.ระดับตำบลหนองอิเฒ่ามีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของสกร.ระดับอำเภอยางตลาด ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบพบกลุ่ม ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ทุกวันพุธ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยสำหรับนักศึกษา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษา โครงการเสริมสร้างทักษะการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดำเนินการสอบกลางภาคประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตัวชี้วัดที่ 4 ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานคิดเป็นร้อยละ 48.33 ผู้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 88.4 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเทียบกับเป้าหมาย โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุสูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพเป้า 7 คนทำได้ 7 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตผู้จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จัดหมุนเวียนสื่อลงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆและได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงโดยมีอาสาสมัครพร้อมกับคุณครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายสกล.ระดับตำบลหนองอิเฒ่ามีแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 6 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน งานภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day Kick Off เพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 ณ สกล.ระดับตำบลหนองอิเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก รวมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 27 พรรษามหาราชา เพื่อให้ทุกภาคส่วนรับรู้และเห็นความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ สกล.ระดับอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice Best Practice การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานอัธยาศัย งานอาคารสถานที่ สกล.ระดับตำบลหนองอิเฒ่าขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดีครับ